สวัสดีครับ อยู่กับเบสเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กับเจ้า Hilux Revo รุ่น Smart Cab นะครับอ่าตัวแคปยกสูงนั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับผมจะอยู่ที่ราคาแปดแสนแปดหมื่น เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม หก สปีดนะครับ แล้วก็มาพร้อมเครื่องยนต์เครื่อง สองพันสี่ ดีเซลนะครับ แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดนิวตันเมตรอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับผม
รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น mid นะครับเป็น Euro Five แล้วนะครับ กระจังหน้านะครับแบบมินิล็อกโคนะครับแล้วก็ไฟหน้า bi-beam แอล อี ดี มาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นั่นเองนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ และเซ็นเซอร์กะระยะ สอง จุด ด้านซ้ายและด้านขวานั่นเองนะครับ ด้านข้างนะครับ มาพร้อมซุ้มล้อหล่อๆเท่ๆอย่างนี้เลยครับ และยังมาพร้อมล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นะครับ กับยางขนาด สองหกห้าทับหกห้า นั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับมีล้อกระทะนะครับ เป็นล้ออะไหล่ให้ด้วยนะครับผม อุปกรณ์ถอดยางอะไหล่นะครับ จะอยู่ที่ใต้เบาะแคปนะครับ ทาง Toyota จะใส่ไว้ในช่องนั้นเลยครับ สามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับ รุ่น Smart Cab นะครับ ยังมาพร้อมกับบันไดนะครับทำให้เราเนี่ยขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ โลโก้ Superflex Suspension ระบบช่วงล่างแกร่งยิ่งขึ้น นุ่มสบายอีกขั้นมั่นใจทุกการทรงตัว ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมสัญลักษณ์ Hilux Revo และมีเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนะครับ ฝาท้ายจะมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม และกล้องมองหลังนะครับ ประตูรุ่น Smart Cab โครงสร้างขอบประตูดูดซับแรงกระแทกพร้อมระบบล็อก สอง ชั้นนะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับ ตกแต่งด้วยเปียโนแบล็กสีดำและมาพร้อมกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ มาพร้อมการปรับไฟฟ้านะครับ ที่ตัวเบาะนะครับแปดทิศทาง ปรับเอนปรับเข้า แล้วก็ปรับออก ปรับระดับองศาของเบาะได้นะครับ
อันนี้ two-tone นะ
ด้านล่างพวงมาลัยนะครับ จะมีเปิดถังน้ำมันนะครับ เปิดฝากระโปรงรถนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มขจัดเขม่ายูโรไฟนะครับผม แล้วก็ ปุ่มปิดแจ้งเตือนเซ็นเซอร์นะครับ
กดข่าวมุกใช่แล้วก็เลือกใช่ไหม
ปุ่ม multifunction ของพวงมาลัยทางด้านขวามือนะครับ เราสามารถใช้ตั้งค่าจอ ที เอฟ ที แสดงผลการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าต่างๆ อาทิเช่น ควบคุมความเร็ว trip A trip B นะครับผม โหมด Eco Mode เปลี่ยนภาษาต่างๆ ได้เลยนะครับ ที่ปุ่มทางด้านขวามือนะครับ ปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยด้านซ้ายมือนะครับ สามารถใช้ควบคุมจอวิทยุได้นะครับ อาทิเช่นนะครับรับสายโทรศัพท์นะครับ ปฏิเสธสาย ปุ่มคำสั่งเสียง ลดเสียงเพิ่มเสียงขณะฟังเพลงนะครับทำให้เราไม่ละสายตาจากการขับขี่นั่นเอง ไฟส่องสว่างภายในตัวรถนะครับ ยังเป็นแบบไฮโดรเจนนะครับ ทั้งกลางรถแล้วก็ด้านหน้านะครับ เป็นไฮโดรเจนเหมือนกัน แล้วก็มีที่เก็บแว่นตาหรือว่าเราเอาไว้ใส่เครื่องรางของขลังก็ได้ครับ และกระจกยังไม่เป็นกระจกแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเป็นแบบแมนนวลเราสามารถปรับด้วยมือเราได้ครับ รุ่น Euro ไฟว์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะเป็นจอรุ่นใหม่นะครับ ขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับ ขนาดอยู่ที่ สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย ที่สำคัญนะครับ จอรุ่นนี้นะครับ ทัชสกรีนได้ค่อนข้างไวกว่ารุ่นก่อนเลยครับ ถัดมาที่ด้านล่างนะครับ จะเป็นแอร์แบบแมนนวลนะครับ เราสามารถปรับด้วยมือนะครับ และยังมีไทชาร์จมาให้นะครับ เป็นไท ยู เอส บี แล้วก็ ปุ่มนะครับ ป้องกันรถลื่นไถลนะครับผม มาพร้อมเกียร์ออโต้ หก สปีด ปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะครับ
ครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับสำหรับเจ้า Hilux Revo Smart Cab รุ่นนี้นะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้เบสต้องกราบขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ